สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะแวะมารีวิวเป็นกระเป๋าทรงคาดอกคาดเอวนะครับของแบรนด์ BALENCIAGA ชื่อรุ่นว่า Explorer Belt Bag นะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะรีวิวแบบละเอียดเลยนะครับ แล้วก็เป็นใบหนึ่งที่ผมคิดว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับ BALENCIAGA แต่ Material หรือว่าวัสดุที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นวัสดุแบบใหม่สำหรับ BALENCIAGA ที่เขาหยิบยกเอามาใช้ทำกระเป๋าในซีรีส์นี้นะครับต้องบอกก่อนว่า BALENCIAGA เนี่ยที่เขาดังมากๆก็คือจะเป็นหนังลักษณะคือเป็นเหมือนรอยแตกๆนะครับเป็นหนังแบบเก่าๆคล้ายๆกับ Aged Calfskin ที่ดูเก่าๆแตกๆแล้วก็มีความเหนียวมีความทนทานแต่พอเราใช้ไปนานๆเขาก็จะมีความย้วยมีความเหี่ยวนะครับก็จะเป็นเสน่ห์ของหนังของเขาที่เรียกว่าดั้งเดิมนะครับที่ทำให้แบรนด์ประสบความสำเร็จกับเป็นกระเป๋าที่เป็นผ้าเป็นไนลอนนะครับผมเองเนี่ยผมมีกระเป๋าที่เป็นไนลอนของ Balenciaga เนี่ยอยู่ 2 ใบก็คือเป็นคลัช1ใบนะครับแล้วก็เป็นเป้อีก1ใบซึ่งก็ใช้ดีมากครับเป็นการเปิดประสบการณ์การใช้กระเป๋าไนลอนที่เป็น Luxury Bag ในราคาที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับก็ค่อนข้าง happy แล้วก็ work มากนะครับถ้าถามว่าระหว่าง Material ของไนลอนของ Balenciaga กับ Material ที่เป็นไนลอนของ Prada ผมประทับใจแบรนด์ไหนมากกว่าผมกลับประทับใจของ Balenciaga มากกว่านะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัว จนถึงแบรนด์ที่เขาค่อยๆเดินทางมาเรื่อยๆนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะให้มีหนังที่เป็นหนัง grain นะครับเป็นหนังแบบ soft grain แบบนี้นะครับ พอผมเห็นกระเป๋าใบนี้ครั้งแรกเนี่ยผมคำแรกที่ผมอุทานในใจเลยคือในที่สุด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 เขาก็ทำหนังที่เป็นหนัง soft grain แล้วนะครับแล้วไม่ได้ทำเฉพาะในรุ่นที่เป็น belt bag อย่างเดียวนะครับในรุ่นที่เป็น Hourglass ก็คือเป็นรุ่นคลาสสิกของเขาในยุคที่เดมนาเขามาเป็น Creative Director เนี่ยนะครับ ในซีซั่นแรกๆเนี่ยเขาจะทำเป็นหนังเหมือนหนังเรียบๆนะครับก็เหมือนหนัง Swift ของ Hermes ซึ่งอาจจะมีรอยขีดข่วนได้ง่ายแต่พอมาเจอเป็นหนังที่เป็นหนัง soft grain แบบนี้ครับมันอาจจะดูว่าทุกๆแบรนด์ก็ทำหนังแบบนี้แต่ในฟังก์ชันของการใช้งานจริงๆอ่ะคือมัน work มากครับถ้าเทียบกับ Hermes ก็คือเหมือน Togo Leather นะครับก็คือใช้งานง่ายนะครับมีความ soft มีความนุ่มแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับก็คือเป็นหนัง grain แบบจะเป็นเม็ดลักษณะแบบนี้ พอเห็นปุ๊บผมก็มีความรู้สึกว่าแบบโอ้โหในที่สุดนะฮะก็ ทำสักทีจะได้ตัดสินใจซื้อนะครับกระเป๋าใบนี้ถ้าเป็นไนลอนทั้งใบนะครับจะอยู่ที่ราคาประมาณ 25,000 นะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้สีแปลกๆแล้วก็ราคาย่อมเยาไปที่ Outlet นะครับก็จะเหลือสักประมาณแบบ 18,000 ประมาณนั้นนะครับแต่พอเป็นใบนี้ที่เป็นหนัง soft grain ทั้งใบนะครับแต่ว่าสายเนี่ยยังเป็นไนลอนอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อะไหล่ buckle เนี่ยยังเป็นพลาสติกเหมือนเดิมจะอยู่ที่ราคา 36,300 บาท ใบนี้เนี่ยแพงกว่าเป้ที่ผมซื้อมานะครับ เป้จะอยู่ที่ประมาณแบบเหมือน 32,000 แต่ใบนี้อยู่ที่ประมาณ 36,000 ถ้าคู่แข่งของเขานะครับก็คงเป็นแบรนด์ Gucci นะครับ Gucci ก็จะมีกระเป๋าที่ชื่อรุ่นว่า Gucci Print ที่ดังมาก แต่ใบนี้ผมว่ามันเป็นส่วนผสมของการบวกลบคูณหารระหว่าง Gucci Print ใบเล็ก แล้วก็ Gucci Print ใบใหญ่ เอามาบวกกันรวมกัน แล้วก็หารครึ่งหนึ่งมันจะได้ไซส์ของกระเป๋าใบนี้ที่กำลังพอดีพอดีไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับวัดจากทางด้านบนนะครับจากด้านเนี้ยโค้งเนี้ยจนถึงโค้งนี้นะครับยาวถึง 40 เซนติเมตรนะครับฐานของเขาจริงๆคืออยู่ที่ 20 เซนติเมตรนะครับความสูงอยู่ที่ 17 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความหนาของกระเป๋านะครับวัดได้อยู่ที่ประมาณแบบ 10 เซนติเมตรนะครับแล้วสายของเขานะครับถ้าผมวัดตั้งแต่ตัวข้อตรงนี้นะครับแล้วก็บวกสายเอาแบบยาวแบบสุดๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 110 เซนติเมตรสามารถที่จะขยับแล้วก็ปรับสายได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่เป็นแบบ buckle พลาสติกของเขานะครับก็เป็นพลาสติกที่ดูพรีเมียมดูแข็งแรงนะครับแล้วก็ตรงตัวล็อกเนี่ยก็จะเป็นหนังนะครับส่วนตัวที่เป็นไนลอนที่เอาไว้ใช้เป็นสายนะครับก็ดูมีความเหนียวมีความแข็งทนทานเป็นพิเศษ แต่ต้องบอกก่อนว่ากระเป๋ารุ่นนี้พอเราใช้ไปสักพักนะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นขุยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับให้เอาไฟแช็กค่อยๆคอยลนเก็บงานได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับว่าไม่ใช่ว่าของแท้ของปลอมของแท้ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับมันก็เป็นไปตามอายุการใช้งานนะครับแต่ผมก็ไม่มายฮะซื้อมาใช้จริงๆนะครับแล้วก็ถือว่าค่อนข้างโอเคมากนะครับอันนี้ก็คือให้ดูในเรื่องของ sizing นะครับ ช่องฟังก์ชันของเขานะครับก็คือมี 2 ช่องเท่านั้นเอง มีช่องหน้ากับช่องทางด้านบนนะครับเวลาที่ผมเห็นกระเป๋าเพื่อนๆก็จะรู้ว่าผมเนี่ยชอบวิเคราะห์ pattern ของกระเป๋ามากๆนะครับกระเป๋าใบนี้เนี่ยเขาถูกดีไซน์มาเพื่อที่จะให้เป็น belt bag ชื่อของเขาคือ Explorer Belt Bag นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็น pattern ว่าตรงนี้เขาตีมุมโค้งเข้ากับรูปเอวมากๆนะครับแปลว่าถ้าเพื่อนๆจะซื้อกระเป๋าใบนี้ไปคาดเอวทางด้านหน้า หรือไปคาดเอวอยู่ทางด้านหลัง เช่นแบบออกกำลังกายเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสอยากได้กระเป๋าทรงนี้ไปคาดเอวหรือไปคาดทางด้านหลังนะครับมันจะโค้งรับกับสรีระเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วตรงนี้จะนุ่มมากนะครับแล้วก็แนบไปกับตัวเรานะครับก็คือใครที่เอาไปใช้เป็น belt bag เนี่ยก็ work มาก แต่ใบนี้ผมใช้มาเป็นลักษณะของการ คาดอกแทนนะครับ เวลาที่เอามาคาดอกก็เช่นเดียวกันครับมีความรู้สึกว่านุ่มสบายแล้วก็แนบไปกับตัวนะครับก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆที่สุดรุ่นหนึ่งของ Balenciaga นะครับจริงๆกระเป๋าแบบนี้ของ Balenciaga เขาจะมีหลากหลายเวอร์ชันนะครับมีใบเล็กมีใบใหญ่มีใบที่เป็นแบบ everyday ก็คือมีเป็นตัวเหมือนฝาแฟลปนะครับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วแต่ผมบอกได้เลยว่ารุ่นเหล่านั้นเนี่ยเปิดปิดยากนะครับถ้ามาเจอรุ่นนี้จะใช้งานง่ายมากๆจนเพื่อนๆเนี่ยประทับใจนะครับ Pocket ของเขาทางด้านหน้าเนี่ยจะเป็นซิปแบบนี้นะครับ อาจจะมีเสียงรถหวอแทรกนิดนึงในคลิปนี้นะครับ ก็สดๆกันแบบนี้ ซิปรูดลื่นมากนะครับ แล้วก็จะมีสแตมป์เป็นตัว B ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วทางด้านหน้าครับก็สามารถที่จะใส่ข้าวของได้ ผมก็จะเลือกใส่เป็นแบบกุญแจบ้านนะครับ มีเป็น Money Clip Money Clip นี้แอบบอกนะครับ อยากได้เป็นจระเข้มากๆนะครับ เผื่อว่าทางเมซอง SVM ฟังอยู่นะครับ อยากได้เป็นจระเข้สีดำมากๆนะครับ ปีใหม่ครับปีใหม่ แล้วก็เป็นตัว AirPods แบบนี้นะครับ ช่องหน้าเนี่ยนะครับเขาดีไซน์มาเพื่อให้ใส่ข้าวของได้พอสมควร แต่เวลาที่เราสะพายจริงๆแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นช่องที่หยิบของได้สะดวก จะแตกต่างจากเป้มากครับ เป้นะครับ ช่องทางด้านบนหยิบของยาก แต่ช่องทางด้านหน้าหยิบของง่าย แต่สำหรับตัว Belt bag ใบนี้นะครับ ช่องทางด้านล่างเนี่ยหยิบของยาก แต่ช่องทางด้านบนหยิบของง่าย งั้นแปลว่าเขาดีไซน์มาแล้วว่าอยากจะให้ผู้ใช้งานเลือกใช้ main pocket มากกว่านะครับ เวลาที่เราสะพายจากมุมสูงจริงๆ พอมันมีส่วนตรงนี้ครับมาเกี่ยว มันก็ทำให้เราเนี่ยต้องมีการล้วงแล้วก็มีการแบบดึงหากระเป๋า ดึงหาข้าวของที่อยู่ในกระเป๋าของเรานะครับ เพราะฉะนั้นช่องหน้าเนี่ยผมก็จะใส่ข้าวของอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ มาดูถึงช่อง main pocket ของเขา ดีไซน์เนี่ยจะเป็นลักษณะก็คือเป็น smile เป็นคล้ายๆกับรูปยิ้มนะครับ เปิดออกมาซิปรูดลื่นมากนะครับ ก็จะเป็นด้านในก็เป็น lining แบบเป็นผ้านะครับ แล้วก็เนี่ยครับสามารถที่จะหยิบของได้ค่อนข้างง่ายมาก ผมใส่อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเป็นเนี่ยครับเป็นกระเป๋าใบเล็กของ Prada นะครับ ใบนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วประมาณหมื่นกว่าบาท หรือ 9,900 ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไนลอนของ Prada ไนลอนของ Prada จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดฝุ่นครับ คือต้องคอยเอามือเนี่ยปัดอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ ไนลอนเนี่ยจริงๆผมว่าของ Tumi เนี่ยคือดีที่สุดนะครับในวงการนะ ผมว่า Tumi เนี่ยยังยืนหนึ่งมาก ในเรื่องของ ballistic ไนลอนไม่มีแบรนด์ไหนที่จะไปเทียบได้นะครับ ของ Prada เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบกินฝุ่นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าสตางค์ของ มองบลองนะครับเป็นใบหลักของผม มีเป็นตัวนี้นะครับที่เป็นตัวเลยาร์ดเป็นตัวห้อยคอ แต่ผมก็มาใช้เป็นกระเป๋าสำหรับใส่เศษเหรียญนะครับแล้วก็ใส่บัตรได้ด้วยนะครับนี่ก็ดีใจมากที่ตัดสินใจซื้อตัวนี้มา เพราะว่าสีเขาแบบหนังทุกอย่าง matching กันนะครับ ก็คือใช้เป็นธีมเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีเป็นสเปรย์น้ำหอมนะครับ เป็นขวดน้ำหอมนะครับของ Vander 1 อันนะครับ เนี่ยครับก็คืออยู่ที่จุประมาณแค่นี้นะครับ ถามว่าจุเยอะไหมไม่ได้จุเยอะมากนะครับ แต่ถามว่าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำไว้ ผมคิดว่าเพียงพอครับ ในนี้ผมก็จะใส่พวก power bank ข้าวของต่างๆทิชชู่นะครับ หน้ากากสำรอง แล้วก็สามารถที่จะหยิบของได้ง่ายนะครับ sizing เนี่ยคือกำลังดีนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังถึงการเปรียบเทียบนะครับ ในช่องเนี่ยผมเคยรีวิวกระเป๋า MCM ไปแล้วนะครับ มีใบที่เป็นมองบลองคาดอกนะครับ มีใบที่เป็นกุชชี่คาดอก มี Tumi นะครับที่เป็นใบที่เป็นแบบว่าประจำกลุ่มของ Martin Phu นะครับเทียบกับ Balenciaga ใบนี้ และเทียบกับ Balenciaga ที่ผมเคยรีวิวไปนานมากๆแล้วนะครับที่เป็นแบบ everyday belt pack นะครับ ถามว่าใบไหน work สุดในบรรดากระเป๋าคาดอกของ Martin Phu นะครับใบที่ work ที่สุดจริงๆคือ Tumi ครับ ใบละ 11,000 บาท ใบนั้นเนี่ยผมว่าผมให้อันดับ 1 ใบอันดับ 2 ที่ผมว่า work สุดคือ MCM ผมให้เป็นอันดับที่2นะครับแล้วผมให้ใบนี้อยู่เป็นอันดับที่3นะครับเพราะฉะนั้นทำไมถึงให้เป็นอันดับที่ 3 เพราะว่าความจุของเขานะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งาน detail ต่างๆ ผมว่าตัว Tumi และ MCM เนี่ยจะทำได้ดีกว่า แล้วก็ feeling ของการใช้งานเนี่ยอาจจะ work กว่านะครับแต่ว่าพูดถึงเรื่องของดีไซน์ที่เป็นแบบสีดำเรียบๆนะครับแล้วก็มีความเป็นแบบ street แล้วก็เป็นแบบโลโก้มีแค่นี้ Balenciaga ก็มีความเท่ในแบบฉบับของตัวเองนะครับที่ไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆ เช่นเดียวกันนะครับพอลองหยิบไปใช้ไป styling กับเสื้อผ้าครับมันมีความรู้สึกว่ามันใช้งานง่าย แล้วก็จริงๆ คือใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดใส่หมวกรองเท้าแตะเนี่ยคือเดินไปเซเว่นก็ได้ คือเป็นกระเป๋า luxury brand ใบละ 30,000 กว่าบาท ที่จะไปกับเราได้ทุกๆที่จริงๆ แต่ว่ายังให้ essential ของความเท่ของความเป็น Balenciaga อยู่กับตัวเราเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้มันเป็นจุดแข็งของ Balen มากๆครับทำให้วัยรุ่นเนี่ยชื่นชอบแบรนด์นี้มากนะครับ มาให้คะแนนกันดีกว่าว่า ผมจะให้คะแนนเรื่องของการออกแบบกระเป๋าใบนี้เนี่ยกี่คะแนนนะครับ ถ้าเต็ม 10 นะครับผมจะให้ 9 คะแนนนะครับจาก Material จากวัสดุจาก Sizing ทั้งหมดนะครับผมให้คะแนน 9 เต็ม 10 เพราะถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างแบบโอเคมากนะครับทุกอย่างถึงแม้ว่ากระเป๋ารุ่นนี้นะครับจะมีหน้าตาคล้ายๆกันกับกระเป๋าทั่วๆไปของแบรนด์อื่นๆ แต่เพื่อนๆเชื่อผมนะครับว่าทุกๆแบรนด์เนี่ยเขาจะมี วิธี pattern ในการคิดหรือออกแบบต่างๆ หรือว่ามีเทคนิคที่ซ่อนอยู่ที่เราเนี่ยไม่รู้ แต่พอเราใช้เนี่ยเราจะสามารถสัมผัสได้นะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบเนี่ยผมให้ 9 เต็ม 10 คะแนนนะครับ ส่วนความคุ้มค่านะครับในวงเล็บผมไม่นับความทนทานนะ เพราะว่าผมเพิ่งใช้มาสักพักครับ ผมไม่รู้ว่ากระเป๋าเขาเนี่ยจะมีความทนทานมากขนาดไหน แต่มองในเรื่องของความคุ้มค่าสำหรับการใช้งานจริงๆ ผมให้คะแนนแบบ 9.5 เต็ม 10นะครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าด้วย material ด้วยฟังก์ชันการใช้งาน แล้วก็ความจุเนี่ยเป็นไซส์ที่ผมว่าต้องยอดนิยม คือเขายอดนิยมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะมาช่วยตอกย้ำว่า เป็นขนาดที่กำลังดีนะครับ เพราะฉะนั้นคู่แข่งของเขาก็จะเป็น Gucci Print Gucci Print เนี่ยผมเคยลองสะพายดู ใบเล็กผมก็มีความรู้สึกว่าเล็กไป ใบใหญ่ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าใหญ่ไปนะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบของเยอะๆนะครับ ต้องเป็น Gucci Print ใบใหญ่ ใบใหญ่น่าอยู่ที่ประมาณ 45,000นะครับ คือใหญ่จุเยอะนะครับ แล้วก็ใส่ข้าวของได้เยอะ แต่ส่วนตัวผมว่าใบประมาณขนาดเนี้ยใช้ได้ครับกำลังดีนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 36,300 บาทนะครับใครที่อยากจะได้ราคาที่ย่อมเยาลงก็เลือกเป็นตัวที่เป็นไนลอนอยู่ที่ประมาณ 25,000 นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะมาพูดเพิ่มเติมครับว่า ทำไมกระเป๋าสไตล์คาดอกเนี่ยถึงเป็นกระเป๋าที่ได้รับความยอดนิยมมากนะครับในปีนี้นะครับจริงๆไม่ใช่ปีนี้นะครับในปีช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับผมคิดว่า ข้อ1เลยครับเป็นกระเป๋าที่ใช้งานง่ายแล้วก็เข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายนะครับผู้ชายเนี่ยจะชอบอะไรที่แบบใช้งานง่ายๆและที่สำคัญคือผมเห็นผู้หญิงอ่ะมาใช้กระเป๋าคาดอกเนี่ยเยอะมากนะครับทั้งที่ perception ของผมผมรู้สึกว่ากระเป๋าคาดอกในลักษณะแบบนี้คือเหมาะกับผู้ชายนะครับแต่ว่าผู้หญิงที่แต่งตัว street ก็มักจะมาซื้ออะไรลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นใบเล็กกว่านี้นะครับ อันที่2ครับคือเวลาที่เราสะพายกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าที่เป็นคาดอกแบบนี้ครับสะพายอยู่บนตัวเราเนี่ยจะทำให้ผู้ชายของเราเนี่ยดูเท่ขึ้นนะครับถ้าถามว่าเวลาที่เราสะพายเป้มันก็ได้อารมณ์แบบเป็น backpack นะครับเวลาที่เราสะพายเป็นกระเป๋าแบบ messenger ใบใหญ่ก็มีความรู้สึกว่าจะพกของเยอะไปไหนหรือว่าเป็นวันที่แบบไปทำงาน เวลาที่เราจะถือ tote bag อย่างเงี้ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าแบบแปลกๆนิดนึงอาจจะต้องแต่งตัวให้ดูแบบ sophisticate ให้ดูแบบดูเท่ดูเป็นคุณชายดูหรูหราใช่ไหมครับแต่เป็น briefcase ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนจะไปประชุมตลอดเวลาถ้าจะถือคลัชก็คือผู้ชายทุกคนคงไม่ได้มาถือคลัชเพราะมีความรู้สึกว่ารำคาญไม่รู้จะเอากระเป๋าเนี่ยไปวางไว้ตรงไหนแล้วก็รู้สึกว่ามือเนี่ยไม่ว่างอยากจะได้มือที่มีความเป็น hand free เพราะฉะนั้นกระเป๋าที่เป็นคาดอกแบบนี้ครับมันค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่ายแล้วก็เข้ากับเสื้อผ้าเนี่ยได้ง่ายมากนะครับแล้วก็เวลาที่สะพายออกมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเท่นะครับอันนี้เป็นข้อ1กับข้อ2นะ ข้อที่3ครับในยุคนี้มันเป็นยุคของการโชว์โลโก้นะครับอันนี้เราก็ต้องพูดกันตรงๆ Gucci ก็ต้องโชว์โลโก้หรือว่า Balenciaga เนี่ยถ้าปิดตรงนี้ปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์อะไรแต่ว่าพอมีโลโก้เขาตรงนี้นิดนึงเนี่ยเราก็รู้เลยว่าใบนี้คือเป็น Balenciaga โลโก้ของยุคนี้ผมว่ามีความคมชัดแล้วก็ hit to the point แล้วก็เป็นโลโก้ที่ถ่ายรูปเนี่ยลง Instagram หรือว่าลงโซเชียลมีเดียปุ๊บเนี่ยเราจะ detect ได้เลยว่ากระเป๋าใบนั้นเนี่ยเป็นของแบรนด์อะไรนะครับเมื่อเขาจะโชว์โลโก้เขาก็เลือกที่จะโชว์โลโก้ให้แบบชัดเจนคมชัดอยู่ในตำแหน่งที่โอเคนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็น monogram แต่ว่าโชว์โลโก้แค่ focus point แค่จุดเดียวซึ่งใบนี้มันก็ work มากครับเวลาเราแต่งตัวเรียบๆสะพายคาดอกนะครับแล้วก็ เรียกว่าทุกคนก็มักจะมองนะครับ ข้อที่4ครับคือความจุของกระเป๋าเนี่ยกำลังดีอย่างที่ผมบอกไปว่าไม่เยอะจนเกินไปไม่น้อยจนเกินไปไม่มินิจนเกินไปไม่เล็กจนเกินไปก็คือจุกำลังดีนะครับก็ถือว่าโอเคมากนะครับแล้วก็ข้อที่5ครับทรงของกระเป๋าที่เป็นแบบคาดอกอย่างเงี้ยนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ในช่วง range ประมาณกลางๆถ้าเป็นกระเป๋าแบบเป้หรือเป็นกระเป๋า cross body แบบใบใหญ่ๆนะครับหรือเป็น briefcase เป็น tote เหล่านั้นเนี่ยมักจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ ครั้นถ้าเป็นกระเป๋าคลัชหลายคนก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้งาน แต่พอเป็นกระเป๋าที่เป็นแบบคาดอกแบบนี้ผมว่าทุกๆแบรนด์แหละทำราคาออกมาได้กำลังน่ารัก แล้วทุกคนก็สามารถที่จะแบบจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายนะครับ แล้วก็เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้ชายได้ง่าย ก็เลยทำให้เป็นยุคที่ทุกๆแบรนด์เนี่ยจะต้องผลิตกระเป๋าคาดอกออกมา แต่ว่าอยู่ที่ว่า essential ของแบรนด์ว่าอยากจะให้คนที่ใช้เนี่ยเอาไป match กับ character แบบไหนนะครับ อย่าง Balenciaga ก็จะเป็นแนวแบบดู street luxury ดูเท่ๆ cool ๆนะครับ ก็เป็นแนวนั้นนะครับ พอลองใช้ดูก็ถือว่าโอเคครับ เป็นการเปลี่ยนอารมณ์ ถ้าเป็นของ Montblanc เนี่ย เวลาที่สะพาย Montblanc ปุ๊บเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ดูโตขึ้น ดูหรูหรา ดู timeless ดูน่าเก็บ ดูน่าลงทุน ดูน่าแบบสะสมเอาไว้นะครับ แต่พอเป็น Balenciaga ปุ๊บก็จะมีความรู้สึกว่าดูเป็นผู้ชายที่แบบเป็นวัยรุ่น ดูทันสมัย ดูเป็นคนที่แบบแฟชั่นมากๆ ดูเป็นคนที่แบบลำลองสบายๆ แบบไม่ซีเรียสนะครับ ถ้าเป็น Prada ก็จะมีความรู้สึกที่ดู sophisticate ขึ้นมานิดนึง ดูแบบดูเป็น branding ขึ้นมานิดนึง ดูแบบอาจจะไม่ได้ลุยมาก ดูแบบอาจจะมีความติดหรูเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็น perception ของแบรนด์ที่ผมเนี่ยมีต่อแบรนด์นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกที่มีต่อแบรนด์เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เพราะในมุมมองผมคิดว่า Balenciaga เนี่ยเขาก็ไปแข่งกับ Gucci นะครับ แต่พอเขาออก material ที่เป็นแบบหนัง grain มาเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่แบบโดนใจผมมากๆครับ ใช้งานง่ายมากครับ work มากครับ แล้วก็คิดว่าคงได้ใช้ใบนี้บ่อยที่สุดนะครับในช่วงนี้นะครับ อาจจะเห่อด้วยครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าแบบโอ้โห ในที่สุดรอมานานมากเมื่อไหร่เขาจะผลิตหนังที่เป็นหนัง grain มาสักทีนะครับ แล้วก็สำหรับของผู้หญิงนะครับ กระเป๋าที่เป็นแบบรุ่น Hourglass เนี่ยเขาก็มีการผลิตเป็นหนัง grain แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใบหนึ่งประมาณ 50,000 กว่าบาท แล้วอยากได้ Balen เนี่ยผมว่าใบนั้นเนี่ยตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่ามากนะครับ เพราะว่าใช้งานง่ายจริงๆ แล้วก็จุของได้เยอะนะครับ ก็ อยากจะมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นแบบชัดเจนในทุกๆรายละเอียดนะครับ ของจริงก็สวยมากครับ ความแตกต่างระหว่างหนังแบบนี้กับหนังที่มันเป็นรอยแตกๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกหนังแบบนั้นว่าอะไรนะครับ คือ mood and tone เนี่ยมันต่างกันตรงที่เวลาที่ตาเรามองครับ แบบนี้ผมมีความรู้สึกว่าเห็นแล้วสบายตานะครับ ผมมีรุ่นที่เป็น Explorer นะครับที่เป็นหนังในลักษณะแบบนั้นนะก็มีความเท่มากครับ แต่พอมาเป็นหนังที่เป็นแบบ soft grain แล้วผมมีความรู้สึกว่าเออผมน่าจะเหมาะกับกระเป๋าที่เป็นหนังอะไรแบบนี้มากกว่า เพราะว่ามันดู clean ดู clear ดูเรียบร้อย ดูสะอาดสะอ้าน แต่ว่าดูแพงด้วยคุณภาพของการตัดเย็บจริงๆนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นอยู่แค่ตัวโลโก้ แล้วก็อย่างที่บอกให้ทราบนะครับ ว่าวันหนึ่งที่เราใช้ไปตัวโลโก้ตรงนี้ครับ มันอาจจะลอกหรือว่ามันอาจจะหลุดไปนะครับ ไม่ต้องตกใจมันเป็นเรื่องปกตินะครับ เราสามารถที่จะส่งไปให้ช่างที่เขามีฝีมือในแวดวงเนี่ยสามารถที่จะเติมหรือว่า paint คำเหล่านี้กลับมาได้ ใหม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนสำหรับใครที่จะซื้อกระเป๋าในรุ่นนี้นะครับ ก็หวังว่า <coughs> คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้กับทุกๆคนหรือว่าเป็นคนที่เป็นแฟนคลับของ Balenciaga นะครับ มีเสียงแทรกตลอดการรีวิวคลิปนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย take เดียวจบนะครับ ก็อยากจะรีวิวกันง่ายๆ ตรงๆ สบายๆ แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวนี้ หรือว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้ช่อง Martin Phu นะครับ ผมอยากจะฝากกด subscribe ช่องนะครับ เพราะว่าทุกการกด subscribe เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่ามีพลังในการที่อยากจะทำช่องต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครกำลังมองหากระเป๋ารุ่นนี้อยู่นะครับ หรือว่ามีเพื่อนๆคนไหนที่เฮ้ยกำลังสนใจกระเป๋ารุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ลองส่งลิงก์ไปให้ใน Line กลุ่มของเพื่อนๆนะครับ จะได้ดูรีวิวไปพร้อมๆกัน และจะได้เป็นอีกหนึ่งในข้อมูลของการตัดสินใจนะครับ ใบนี้เท่าที่ใช้มาก็ work มากนะครับ มาด้วยคะแนนการออกแบบ 9 เต็ม 10 แล้วก็ความคุ้มค่าผมให้ 9.5 เต็ม 10 เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นใบที่คุ้มมากกับราคา 36,300 บาท วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อน แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ